การเน้นคำในโปรแกรม Word ทั้งเอกสารทำได้ง่ายๆทำตามขั้นตอนตามนี้เลยครับ ให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ ไปที่แทนที่นะครับ แล้วไปพิมพ์ที่ช่องนะครับ สิ่งที่เราต้องการที่จะเน้นนะครับ ตรงนี้ช่องค้นหานะครับเราจะเน้นคำว่ากล้วยหอมนะครับ แล้วก็แทนที่ด้วยกล้วยหอมนะครับคำเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้แล้วไปที่รูปแบบนะครับ ตรงนี้เลือกเป็นคำว่าเน้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าแทนที่ด้วยเนี่ยมันจะมีคำว่าเน้นอยู่ข้างล่างนะครับ แสดงว่าเราหาคำนี้แล้วก็ไปโผล่ให้มันเป็นการเน้นนะครับขึ้นมา เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดที่แทนที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม นี่นะครับ ก็กดตกลงนะครับ ก็เราจะสังเกตเห็นว่าข้อความที่เราต้องการที่จะเน้นในคลิปเมื่อกี้นะครับคำว่ากล้วยหอมนะครับ ก็กลายเป็นสีเหลืองทั้งเอกสารเลยนะครับ ก็ขั้นตอนการเน้นง่ายๆ ตามนี้เลยนะครับ